กินต้องทำไงก่อน เขย่าก่อน
เรา
<laughs> อ่ะส่วนผสมเข้ากันแล้วอ่ะ ลองกินดู อ่ะลองเขย่าดู อ่ะลองกินดูรสชาติเป็นไง
พอแล้วพอแล้ว นี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว นมสตรอเบอรี่แล้วก็นมช็อกโกแลตกันนะครับ
โกโก้
อันนี้โกโก้เหรอ
โกโก้เหรอไม่ใช่ช็อกโกแลตอะ
ช็อกโกแลต
ครับ อันนี้เราซื้อมาจากร้านมาลองชิม เดี๋ยวเราจะดูรสชาติว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนให้เด็กๆลองชิมกัน เอากินกันเลย ลุย
อย่างแรกเราต้องมาดู เราต้องซื้อไม้เนี่ย พอๆกันไม่งั้นจะทะเลาะกัน แย่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ นี่มันจะมี
อ๋อมีโอริโอด้วยเหรอ
ใช่ มีโอรีโอมันคือรสช็อกโกแลต
อ่ะน้องนี่ลองชิมดิอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนุ่มเลยเหรอ น้าลองชิมดิอร่อยไหม
เออคือ โอรีโอมันจะอร่อย
ลองชิมก่อน
อร่อย
เป็นไงนุ่มไหม โอ้นุ่มเลย อ้าวนัดกันนี้เดี๋ยวลองชิมนมก่อน อันนี้นมสตรอเบอรี่ แล้วก็จะเป็นโกโก้ ลองชิมรสชาติดิว่าจะอร่อยขนาดไหน วิธีกินต้องทำไงก่อน เขย่าก่อน
เรา
<laughs> อ่ะส่วนผสมเข้ากันแล้วอ่ะ ลองกินดู อ่ะลองเขย่าดู อ่ะลองกินดูรสชาติเป็นไง
พอแล้วพอแล้ว
เป็นไง หวานไหม
โยเกิร์ต
หวาน
เหมือนโยเกิร์ตเลยเหรอไหนชิมบ้างดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เหมือนโยเกิร์ตเลยเนาะ
โกโก้
เออไม่หวานมากอะอร่อยดี โกโก้อร่อยกว่า
สลับกันกิน
โกโก้อร่อย สลับกันกินเป็นไงบ้าง
เหมือนโยเกิร์ตเปรี้ยวมาก
<laughs> เหมือนโยเกิร์ตเนาะ
เปรี้ยวมาก
พี่นัทก็ชอบไอ้นี่พี่นัทก็ชอบโกโก้ใช่ไหม
นี่เหมือนสตรอเบอรี่
เหมือนสตรอเบอรี่เลยเหรอเหมือนโยเกิร์ตเลยเนาะ
เขามีแป้ง
อ๋อมีถ้วยเหมือนโยเกิร์ตเลยใช่ไหม
ของเราจะมีอ่ะ
อร่อยเลยเนาะ
ถ้าอันนี้มันมีอะไรนะ มันมีไอ
เนี่ยถ้วยละเท่าไหร่รู้ไหม
ถ้วยโคตรถูกเลยหลักสิบเอง
10 บาทเนี่ยถูกไหม อันนี้ กี่บาทเนี่ย
หลักสิบเอง
อันนี้10 บาทดูดิโอ้โหต้นทุนเราเขาจะขายได้กำไรไหมเนี่ย10 บาทเอง
มันหลักสิบ
เนี่ยป่าชิม นุ่มเนาะ
มันไม่ต้องมีแป้งมันต้องมีอย่างอื่นด้วย
โอเคเดี๋ยววันนี้ป่ะบ๊ายบายเพื่อนไปก่อนอย่า
บ๊ายบา
ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ย
subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย